รู้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยมีพระสมเด็จที่มีชื่อรุ่นว่าเฉินหลงด้วย ย้อนไปตอนเฉินหลงอายุ 9 ขวบเนี่ยเขาได้มาอาศัยอยู่ที่เมืองไทยที่โรงงิ้วปักกิ่งในเยาวราชถึง 2 ปี และถึงแม้จะอยู่เมืองไทยไม่นานก็มีความผูกพันกับประเทศไทยรวมถึงพระสมเด็จด้วย โดยทุกครั้งที่เฉินหลงแสดงฉากอันตรายถึงชีวิตเฉินหลงจะห้อยพระสมเด็จไว้ที่คอตลอด แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งระหว่างถ่ายทำหนังเรื่องใหญ่สั่งมาเกิด ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น เฉินหลงเนี่ยตกจากต้นไม้หัวกระแทกพื้นจนกะโหลกและกกหูด้านซ้ายเนี่ยยุบลงไปเลย ตอนนั้นเนี่ยไม่มีหมอผ่าตัดที่มีความสามารถเพียงพอในการผ่าตัดสมองเลยสักคน จนหลายคนมองว่าเฉินหลงเนี่ยคงต้องตายแน่ๆ แต่ด้วยความบังเอิญวันนั้นเนี่ยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดสมองระดับโลกชาวสวิสมาบรรยายที่ยูโกสลาเวียพอดี เฉินหลงจึงโชคดีได้ผ่าตัดแล้วก็รอดมาได้ด้วยดี หลังจบเรื่องนั้นเนี่ยเฉินหลงมองว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์จากการที่เฉินหลงห้อยบูชาพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมปี 2517 ซึ่งปลุกเสกโดยหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี จนทำให้พระสมเด็จรุ่นนี้เนี่ยถูกขนานนามว่าสมเด็จรุ่นเฉินหลง หรือสมเด็จรุ่นแจ็คกี้ชานตั้งแต่นั้นมานั่นเอง